เอาล่ะก็ต้องกล่าวสวัสดีชาว Black Clover M กันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวทางด้านของตัวละครไรอานั่นเองครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะก็โดดเด่นไปทางด้านของ PVE อย่างมากเลยอย่างเช่นการเอาไปตีบอสโกเลมอย่างที่ทุกคนเห็นใน preview เลยใช่ไหมมันคือ damage อยู่ที่ 490,000 ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยไรอายังไม่ได้ใช้ผลของการตีซ้ำใน ulti เลยเพราะฉะนั้นแล้ว damage 500,000 up อย่างแน่นอนโอ้โหบอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้แม่งเก่งที่สุดแล้วในเรื่องของการตีบอสเดี่ยวเพราะฉะนั้นแล้วบอกได้เลยว่าใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็ไปเก็บมาซะส่วนสำหรับใครที่รอให้มันหลุด rate ในอนาคตหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นไกด์ให้ทุกคนเนี่ยมาปั้นได้ถูกวิธีนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเรื่องของการปั้นตัวละครจากทีม PVP PVE เนี่ยมันปั้นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะแท็กเวลาไว้ใต้คลิปนะว่าช่วงเวลาไหนเนี่ยผมพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะยาวอยู่พอสมควรหากพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนขอคนละ1ไลค์แล้วก็1 Subscribe นะ <laughs> โอเคเรามาดูที่หน้า skill ครับสำหรับ skill ของไรอาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการ์ดก่อนนะครับผมการ์ดถามว่าใช้อะไรดีสุดอาวุธประจำตัวดีที่สุดแล้วครับอ่ะสำหรับในเรื่องของการตีบอสนะเพราะว่าอาวุธประจำตัวของไรอาเนี่ยถ้าเกิดว่าไรอาถือ buff อยู่ที่3ชนิดขึ้นไปใช่ไหมมันก็จะมีการให้ buff เพิ่มความแม่นยำเพิ่มเติมไปอีกซึ่งไอ้ buff ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นผลสำหรับ ulti ของไรอาครับเพราะว่า ulti ไรอาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมี buff อยู่มันจะทำให้เพิ่มความเสียหายที่ทำเท่ากับ 15% นั่นหมายความว่ามันสูงกว่าอาวุธทั่วๆไปอาวุธทางด้านของ SR ขาด5เนี่ยมันได้แค่ 12% หรือว่าจะเป็นทางด้านของอาวุธตีบอสนะครับผมเน้นย้ำว่าแค่ตีบอสนะมันก็จะเป็นทางด้านของ 12% อันนี้ที่ทุกคนเห็น 16% คือผมขัด3ไปแล้วนะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยอาวุธประจำตัวมันจะดีสุดครับแค่เริ่มต้นมีอาวุธเปล่าๆเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเพิ่มความเสียหายที่ทำ 15% ไปแล้วแล้วก็อีกอย่างเนี่ยมันก็อยู่ได้1 turn ใช่ไหมพอมันจบ turn ปุ๊บ buff หายมันก็จะทำให้ผลของพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่ปั้นดาวเพราะฉะนั้นแล้วอาวุธประจำตัวเนี่ยจะดีที่สุดครับยกเว้นแต่ว่านะครับผมคุณจะใช้อาวุธชิ้นนี้ก็ต่อเมื่อคุณขัดทางด้านของผมให้เลยขัด4เป็นต้นไปครับใช้อันนี้จะตีบอสแรงกว่าอาวุธประจำตัวนะถ้าถามว่าอาวุธประจำตัวขัดต่อไปอีกมันจะแรงไหมก็ต้องบอกได้เลยว่าไม่แรงครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีอาวุธชิ้นอื่นที่อย่างเช่นตัวนี้ขัด4เป็นต้นไปผมแนะนำไว้ใช้อาวุธชิ้นนี้ครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของอาวุธ SR ตัวนี้โคตรที่จะดีเลยอันนี้ผมเอาไปย่อยทิ้งหมดแล้วผมลืมดูครับ <laughs> ตรงนี้มันจะให้ผลเพิ่มความเสียหายที่ทำบวก 10.4% แต่จริงๆแล้วเมื่อทุกคนเนี่ยทำการขัด 6 มันจะได้ถึง 20% เพราะฉะนั้นแล้วมันโคตรที่จะสูงเลยแต่ว่าคุณต้องทำเงื่อนไขนั่นคือคุณห้ามมีพลังชีวิตต่ำกว่า 25% ก็คงไม่มีใครต่ำกว่านี้อยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นอาวุธที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นทางด้านของอาวุธ SR ตัวนี้มากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าใครมีงบนะครับผมแนะนำว่าเฮ้ยเลือกอาวุธชิ้นนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ไปเคลียร์อะไรต่างๆแล้วคุณได้การ์ดอาวุธมาใช่ไหมเลือก SSR คุณเลือกเป็นชิ้นนี้เลยครับเอาไว้แบบว่าตีบอสโดยเฉพาะเนาะมันจะช่วยให้ ID ของคุณเนี่ยเก็บของรางวัลต่างๆได้มากมายดังนั้นอาวุธชิ้นนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรที่จะดีครับและทีนี้เรื่องของ PVP ล่ะ PVP อยากใช้อาวุธชิ้นไหนก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีทั้งหมดนะครับผมจะบวกพลังโจมตีแล้วก็พลังเวทนะตรงนี้ก็ใช้ได้ครับเป็นอาวุธแจกฟรีอีกด้วยนะ แล้วก็อาวุธยามินะครับผมถ้าเกิดว่าใครขาดคีก็สามารถใส่ได้ หรือว่าจะเป็นอาวุธตัวนี้อาวุธของลิสนะครับผมก็สามารถใช้ได้อาวุธแอตตาเพิ่มคี damage ก็ใส่ได้หมดเลยครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะใส่นะครับผมอยากจะใส่อะไรก็สามารถใส่ได้แต่อาวุธที่ผมแนะนำจริงๆคืออาวุธชิ้นนี้นะขัด5ครับเอ้ยขัด6ครับผมหรือว่าจะใส่เป็นตัวนี้ขัด5หรือจะใส่เป็นตัวนี้ก็ได้แล้วแต่ได้หมดเลยโอเคและทีนี้นะครับผมในเรื่องของการโจมตีปกติ ถ้าเกิดว่าเรามี buff อยู่มันก็จะมีการโจมตีเพิ่มอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ได้ damage เพิ่มเติมถามว่าควรอัพดีไหมถ้าเกิดว่าใครได้ใช้ก็อัพไปเถอะนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใช้ก็ข้ามอย่างเช่นผมไม่ได้ใช้นะ ส่วนในเรื่องของ skill 2ถามว่าได้ใช้ไหมอันนี้ก็แรงอยู่นะ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้ครับผมจะอัพเป็นทางด้านของ ulti ก่อน ถ้าเกิดว่า ulti เสร็จผมอยากแบบว่าได้ damage เสริมมากกว่านี้ ผมก็จะเอาเป็นทางด้านของตัวนี้ต่อครับ ดังนั้นตัวนี้สามารถข้ามได้ก่อนนะ มันจะมีเพียงแค่ skill เดียวที่อัพนำขาดเลย นั่นก็คือทางด้านของ skill ulti นั่นเองครับ คุณก็จะเห็นได้เลยว่าแต่ละเลเวลเนี่ยคุณได้ ATK บวก 20%แล้วก็ Magic ATK 20%เลยนะ และตรงนี้เนี่ยการทำงานก็คือยิ่งเรามี buff เยอะนะครับผมไม่ต้องสนเลยนะว่า buff นั้นเนี่ยมันจะบวกพลังโจมตีให้เราไหม หรือว่าจะเป็น buff ความเร็ว มันจะคิดต่อ buff เป็นความเสียหายเพิ่มขึ้น 15%เพราะฉะนั้นยิ่งในตัวไลอาร์เนี่ยมี buff แบบโคตรเยอะมากเท่าไหร่ มันก็จะเอา 15% 15%ซ้อนทับตรงนี้เรื่อยๆเรื่อยๆครับ ดังนั้นก็อย่างที่คุณเห็นต้นคลิปเลยว่าทำไมผมเนี่ยถึงปาดไปที 400,000 ก็เพราะว่าผมซ้อนทับ buff เยอะครับโอเค แล้วก็ทีนี้นะครับผมมาดูที่ skill ประสาน ถ้าเกิดว่าไม่มี list ไม่ต้องอัพนะครับผมไม่แนะนำเลยอาจจะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของอุปกรณ์กันดีกว่าด้วยอุปกรณ์เนี่ยมันก็ค่อนข้างหายากเนาะสำหรับเกมนี้ ดังนั้นผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยใส่ยำๆไปก่อน แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเน้นไปทางด้านของ ATK เป็นหลักเนาะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเติบโตเป็น ATK ครับยิ่งเป็น ATK เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะยิ่งดีอันนี้ Magic ATK เปอร์เซ็นต์นะไม่ดีครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหาก่อนอ่ะอย่างเช่นตัวนี้นะมันจะได้เป็น ATK เปอร์เซ็นต์ตรงนี้จะดีมากเลยครับมันจะบวกพลังโจมตีให้เยอะมาก ส่วนในเรื่องของการเป็นเซตผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ความแรง คุณใส่แค่ด้านบนพอครับเห็นไหมว่ามันจะมีพลังโจมตีแล้วก็พลังเวทใส่ไปเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้อ่ะอย่างเช่นตัวนี้นะ ทุกคนก็ใส่เป็นทั้ง 2 ชิ้นเหมือนเดิมพลังโจมตีแล้วก็พลังเวท ถ้าเกิดว่าคุณใส่ 4 ชิ้นถามว่าคุ้มไหมก็ต้องบอกได้เลยว่าไม่คุ้ม ซึ่งมันจะบวกอะไรเนี่ยน้อยมากเลยแล้ว คุณจะเสียทางด้านของพลังโจมตีพลังเวทแบบเป็นพันขนาดนี้ทุกคนเพื่อมาเอาทางด้านของป้องกันมันก็ไม่คุ้มค่าเนาะดังนั้นผมแนะนำว่าทุกคนเนี่ยใส่เป็นเซตอย่างละ 2 ชิ้น ตรงนี้ผมไม่ได้ใส่เป็นทางด้านของ HP เลย จริงๆ มันก็สามารถยืนได้นะครับ เห็นไหมอ่ะใส่เป็นประมาณนี้พอ อยากยำอะไรใส่ยำไปได้เลยครับผม ในส่วนตรงนี้ผมก็เห็นไหมยำไม่เป็นเซตยังตีได้ 400,000 บวกเลย แล้วก็อาวุธ LR พวกนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ตีบวกถึง 12 เพราะฉะนั้น damage เนี่ยมันขึ้นสูงกว่านี้อย่างแน่นอนครับ และทีนี้นะครับผมในเรื่องของการเสริมแกร่งถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ แต่ถามว่าเป็นผลไหมก็เป็นผลอยู่นะสำหรับตรงนี้ครับจะมีการเพิ่มพลังโจมตี 2.5%เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาของ buff ซึ่งตรงนี้อาวุธประจำตัวเนี่ยจะทำให้ได้รับ passive ตรงนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ มันยังพอมี buff ที่ มันหมดไวๆถือว่าเป็นของแถมแล้วกัน <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้อีกก็จะเป็นทางด้านของ 5 ดาวครับก็จะเป็นผลอย่างมากเลยนะเพิ่มมาถึง 5% เลยในส่วนตรงนี้ผมก็ปั้นแค่2ดาวพอในส่วนตรงนี้ผมก็ปั้นแค่2ดาวพอปาดทีก็บอสโกเลมหายไปแล้ว <laughs> ไม่จำเป็นต้องหนักขนาดนั้นทีนี้พรสวรรค์นะครับผมมีแนะนำอยู่ประมาณ2อย่างด้วยกันนะเอาอย่างแรกก่อนนั่นก็คือพลังโจมตีบวก 7% นะครับผมแล้วก็ความเสียหายที่ทำบวก 5% สำหรับใครที่แบบว่าอยากได้เป็นวงกว้างเนาะเอาไปใช้ตีบอสก็ได้เอาไปใช้ในเรื่องของ PVP หรือลง dungeon ก็ได้ใส่เป็นประมาณนี้ครับหรือถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะตีบอสโกเลมให้มันแรงแบบสุดๆจริงๆคุณมาปลดตรงนี้ครับความเสียหาย critical บวกกับทางด้านของเมื่อโจมตีบอสครับคุณจะได้ buff ความเสียหายเพิ่มขึ้นถึง 10% นั่นเองครับผมตรงนี้ก็จะได้ดีนะแล้วก็ลืมบอกไปครับว่าตรงนี้มันจะทำให้ทางด้านของ ulti ไลอาเนี่ยแรงเพิ่มขึ้นอีกเนื่องจากตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นทางด้านของ buff ความเสียหายดังนั้นเวลาคุณใช้ ulti ไปปุ๊บ buff เนี่ยมันจะขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้จะโคตรที่จะดีในเรื่องของการตีบอสนะครับและทีนี้อีกอย่างที่ผมอยากจะให้ปลดนั่นคือตรงนี้ครับความแม่นยำบวก5แล้วก็เจาะเกราะบวก5แค่นั้นเองส่วนในเรื่องอื่นๆครับใครอยากปลดอะไรก็ปลดไปเลยนะส่วนผมเนี่ยก็น่าจะปลดแค่สีเขียว2อย่างตรงนี้ก็พอหรือถ้าเกิดว่าใครอยากถึกหน่อยก็มาปลดตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีแค่ผลในเรื่องของความถึกก็แหละ <laughs> ไม่ได้มีอะไรมากครับแล้วก็ลืมบอกไปว่าถ้าคุณอยากเอา damage ไลอาให้สุดเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยปลดทุกช่องเลยเพื่อที่จะใส่ทางด้านของศิลาตรงกลางนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เอาล่ะทีนี้เรามาพูดในเรื่องของ PVP กันบ้างนะครับสำหรับทางด้านของ PVP เนี่ยทุกคนก็กดมาที่ตั้งค่านะแล้วก็ทำการปรับเปลี่ยนทีมเลยโดยทีมที่ผมแนะนำก็ใส่เป็นทางด้านของประมาณนี้หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะใส่เป็นตัวอื่นก็ได้นะสำหรับริวแต่ผมใส่มาเพื่อที่จะให้แปะ debuff นะจะได้ ulti แรงๆส่วนในเรื่องของการ set skill ครับก็จะเป็นวาทอสเนี่ยดึง turn ก่อนนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้ทางด้านของริวเนี่ยแปะทางด้านของ debuff เมื่อแปะ debuff เสร็จนะครับผมไม่ว่าตัวละคร2ตัวนี้ตัวไหนจะเริ่มก่อนเนี่ยก็ได้ damage แรงอย่างแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเป็นทางด้านของลิทเริ่มก่อนก็คือ ulti ไปเลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปทางด้านของไลอาเนี่ยตามหลังมาใช่ไหมก็ต้องใช้ทางด้านของท่าประสานครับเพราะว่าสำหรับไลอาเนี่ยมันจะมีการโจมตีเดี่ยวเนาะเพราะฉะนั้นเราจะใส่เป็นประมาณนี้ซึ่งบอกได้เลยว่า auto ได้เลยครับผมทั้งทีมป้องกันแล้วก็ทีมโจมตีเนี่ยใส่เป็นประมาณนี้เลยเอาล่ะเดี๋ยวผมจะ PVP ให้ดูนะครับผมในส่วนตรงนี้ผมแค่140,000ใช่ไหม140,000นะครับผมเดี๋ยวเรามาตี150,000แล้วเราค่อยปีนเกลียวขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs> โอเคในส่วนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อนนะว่าผมตั้งค่า skill เสร็จยังตั้งค่าไว้เป็นประมาณนี้เมื่อเสร็จแล้วเราก็แค่กด auto ไปเลยครับ auto แล้วก็กดโจมตีไปเลยทีนี้เราก็ chill เลยครับผมยิ่งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่มีตัวเร่ง turn ยังไงเราก็ได้เปิดก่อนแล้วก็มีโอกาสชนะสูงครับ วาทอสเร่ง turn จากนั้นริวแปะ debuff ครับปึ๊บ ตัน2ด้วย ทีนี้ ulti ไปโอ้โห800,000เฮ้ย80,000 800,000เลยล่ะ ulti ตัวนี้ไปอีกโอ้โห101,000ครับผมเกือบตายโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนไลอาหน่อยนะเพราะว่าไลอาเนี่ยผมใส่ทางด้านของอาวุธโจมตีบอสอยู่เดี๋ยวขออนุญาตเป็นใส่เป็นอะไรดีเนี่ยใส่เป็นอาวุธชิ้นนี้ก็ได้เพิ่มความเสียหายที่ทำ 12% SR พอและทีนี้ทำการไปโจมตีได้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตโจมตี160,000นะเขามีทางด้านของแวนเจนไว้ดึง turn ด้วยมานะครับผมใครจะอยู่ใครจะรอด เดี๋ยวทีมนี้ไหวอยู่เปล่าไหวอยู่แหละ <laughs> มาดูกันว่าวาทอสเราหรือว่าวาทอสเรานะครับผมหรือว่าแวนแจนเนี่ยจะได้ดึง turn ก่อนปุ๊บ ผมได้ใส่ทางด้านของ artifact วาทอสบอกว่าไม่แน่ใจช่างมันเถอะปุ๊บโอเคเราได้เริ่มก่อนถือว่าดี โอ้ไม่ได้ครับผมแหมมีโจมตีกลับทีนี้เพิ่มไปครับอ้าว stun ถูกตัวด้วยลิด ulti ไปครับผมจังหวะนี้ไรอาต่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บ101,000ครับผมโอ้โหโจมตีไปจริงๆผมตีอยู่ประมาณ160,000นะแต่ไม่รู้ว่าผมไปทำอะไรมันถึงเบา โอเคชนะเป็นที่เรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับในเรื่องของ PVP เนาะเดี๋ยวเราเอาอีกสักคนกันละกันทีมนี้ยิ่งเป็นทีมฟ้าบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบครับผมแต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตเป็นทีมแดงเนี่ยก็ถือว่าตก PVP แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวจะมีทางด้านของโนเอลมาถ้า ulti ไม่ตายนะครับผมมันก็จบครับแต่ถ้าเกิดว่า ulti ตายเราก็ถือว่าดีครับโอ้ยเขามีแบบการสถานะโอเคไม่ติด CC ครับผมปึ๊บ จะชนะไหมเอ่ยน่าจะชนะนะผมแรงขนาดนี้ <laughs> ปึ๊บเรียบร้อยครับผมตายโอเค อ่ะเหลือทางด้านของลุงควันนะครับผมไม่มีตัวชุบด้วยยังไงก็แพ้ครับเนี่ยจะเป็นประมาณเนี้ยได้เปิดก่อนถือว่าแรงนะแต่ผมเนี่ยเอาไปใส่ทางด้านของเซตไอ PVP เอ้ยไม่ดิไอ
私たちにふさわしい決断だ。
PVE เนี่ยครับผมในเรื่องของการตีบอส golem อยู่ damage ก็เลยตกลงมา <laughs> ไม่รู้ว่าจัดเซตอันไหนไม่รู้ว่าลิสเนี่ยใส่ทางด้านของอาวุธครบหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจครับอ่ะจะเป็นประมาณนี้สำหรับเรื่องของ PVP นะลองเอาไปจัดดูทีนี้เรามาพูดในเรื่องของการตีบอส golem กันดีกว่าครับโดยการตีบอส golem นะครับผมมันมาเรียบร้อยแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นตีถูกสีไม่ถูกสีบอกได้เลยว่าไลอาเนี่ยตบได้หมดครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมเนี่ยจัดทีมแบบไหนโดยสำหรับทีมไลอาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของทีมเพิ่ม buff ล้วนๆเลยโดยทุกคนเนี่ยจะปรับใช้งานยังไงอันนี้ก็แล้วแต่นะแต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยใส่มาอย่างแน่นอนนั่นก็คือทางด้านของ ฟินดาวนะผมจะได้ในเรื่องของ cri ด้วยนะครับผมแล้วก็ความเสียหายที่ทำซึ่งบอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย buff เยอะที่สุดแล้วคู่กับฟินดาวเนี่ยบอกเลยว่าโคตรที่จะดีครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะบอกเลยว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ดีที่สุดในเกมอีกด้วยนั่นก็คือเนบราครับโดยตัวละครเนบราถามว่าทำไมมันดีมันใช้ริวได้ไหมใช้ตัวอื่นได้ไหมเขาบอกได้เลยว่าใช้ได้ครับแต่มันไม่เท่าเนบราเนาะเพราะว่าเนบราเนี่ยมันจะมีการแปะลดพลังป้องกันถึง
法則の力を借りよう。
70% เลยซึ่งริวเนี่ยมันจะแปะเพียงแค่ 60% เท่านั้นดังนั้นตัวนี้จะดีกว่าริวอีกนะแล้วก็จะมีในเรื่องของท่าประสานครับโดยท่าประสานเนี่ยก็จะเพิ่มความเสียหายที่ได้รับเพิ่มขึ้นถึง 60% นั่นเองซึ่งริวเนี่ยมันอยู่เพียงแค่ 50% ถามว่าเฮ้ยทำไมมันเก่งกว่าริวก็ต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นการแปะ debuff เดี่ยวเนาะส่วนริวเป็นตัวละครที่แปะ debuff หมู่ดังนั้นตรงนี้มันจะเหมาะสำหรับในเรื่องของการตีบอสอย่างมากเลยส่วนในเรื่องของวันทอสสามารถเปลี่ยนตัวละครอื่นได้นะถ้าเกิดว่าใครมีตัว debuff ดีๆอย่างเช่นเป็นตัวละคร buff สีแดงที่มันให้คีที่มันเป็นซาลาเมนเดอร์ผมจำชื่อไม่ได้นั่นแหละสามารถใช้ได้เหมือนกันนะแต่ผมก็ใช้ทีมแบบนี้มันก็โอเคเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าไฮไลท์ของการตีบอสผมเนี่ยผม buff ยังไงบ้างมันถึงแรงขนาดนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับโอเคเปิด turn มาวันทอสผมเนี่ยก็จะได้เล่นก่อนนะซึ่งวันทอสผมจะใช้ skill ที่2ครับใส่ไลอานะซึ่งไลอาเนี่ยจะได้ buff 3ชนิดด้วยกันนะครับผมนั่นก็คือปิดกั้นสถานะเพิ่มพลังเวทแล้วก็เพิ่มความแม่นยำครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการปิดกั้นสถานะมันมีโอกาสเพียงแค่ 50% นะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้อัพทางด้านของ skill 2วันทอสแต่ถามว่าจำเป็นต้องรีไหมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ติดทางด้านของตัวปิดกั้นสถานะก็ต้องบอกได้เลยว่าไม่จำเป็นครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้มีทางด้านของ2ดาวแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีทางด้านของไรอา2ดาวเนี่ยยังไงผมก็แนะนำว่าทุกคนเนี่ยควรที่จะรีแล้วก็ให้วันทอสเนี่ยแจก buff ครบ3ชนิดเนาะเพราะคุณจะเห็นได้เลยว่าการปิดกั้นสถานะเนี่ยมันอยู่ได้เพียงแค่1 turn เพราะฉะนั้นแล้วไรอาเนี่ยจะได้ทางด้านของ passive ดาวตัวเองครับต่อไปตัวละครฟินราวเนี่ยจะได้เล่นต่อครับผมก็จะใช้เป็นทางด้านของ ulti อันนี้บังคับนะครับผมต้องใช้เป็น ulti เท่านั้นนะเมื่อทุกคนกด ulti ฟินราวไปแล้วนะคุณก็จะเห็นได้เลยว่าที่ตัวไรอาเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของเพิ่มอัตรา critical แล้วก็เพิ่มความเร็วครับจะได้มาทางด้านของ2 buff นะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เพิ่มอัตรา critical มันมีโอกาสประมาณ 50% ใช่ไหมล่ะผมแนะนำให้ทุกคนทำการรีเลยครับ <laughs> เพราะว่า buff อัตรา critical เนี่ยมันจะไปต่อยอด skill ที่ 2 ของฟินดาวนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อัตรา critical เนี่ยผมแนะนำว่าให้รีนะครับผมอ่ะต่อไปเนี่ยจะเป็นใน turn ของไดอาครับตรงนี้ทุกคนอยากจะใช้ skill ที่ 1 หรือจะใช้ skill ที่ 2 อันนี้ก็ได้ครับเพราะว่าในตัวบอสเนี่ยมันก็ไม่ได้มีทางด้านของ buff อะไรให้เราก๊อปใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดว่ามี buff อะไรให้เราก๊อปเนี่ยผมแนะนำเลยว่าให้ใช้ skill ที่ 2 ก่อนเสมอนะครับผมอ่ะโดยในนี้ผมจะใช้เป็นทางด้านของการโจมตีปกติไปครับเพื่อที่จะไม่ให้บอสตายเนาะเพราะว่าเราจะ test damage และก็ต่อไปครับเมื่อถึง turn เนบราครับเราก็จะใช้ทางด้านของ skill ที่2เนบรานะทำการแปะลดป้องกันถึง 70% ครับผม เมื่อแปะเสร็จครับแล้วก็บอสโจมตีมาแล้วก็ต่อไปครับจะเป็นทางด้านของ turn วันทอสซึ่งวันทอสเนี่ยใช้ ulti ไปก็ไม่คุ้มค่าอะไรนะดังนั้นเราจะเอาวันทอสเนี่ยมาใช้ประสานกับทางด้านของเนบราครับเพราะว่าการประสานกับเนบราเนี่ยจะทำให้แปะเพิ่มความเสียหายถึง 60% ดังนั้นผมก็จะใช้ประสานไปเลยครับแล้วก็ turn ถัดไปครับจะเป็นทางด้านของ turn ฟินราวนะผมก็จะใช้ skill ที่ 2 เลยเพราะ skill ที่ 2 หลังจากที่ใช้แล้วฝ่ายเราเนี่ยมีการเพิ่มอัตรา critical จาก ulti ของเขาเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มความเสียหายที่ทำเพิ่มไปอีก 10% นะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่เริ่มต้นว่าให้ฟินดาวเนี่ยใช้ ulti แล้วก็ buff critical ให้ได้ถ้าเกิดว่าไม่ติดให้ทุกคนเนี่ยทำการรีครับอ่ะทีนี้มันก็จะติดทางด้านของทั้ง3 buff เลยนะ buff เพิ่มความเร็ว buff ความเสียหายที่ทำ buff เพิ่มพลังโจมตีสำหรับฟินลาวครับบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยไรอามี buff แบบสุดๆอย่างมากเลยแล้วก็ ulti ไปครับตุ้มมาว่าผมก็จะเป็นทางด้านของ 490,000 นั่นเองโอ้โหโอเคและนี่ก็คือทีมตีบอสของไรอานะครับผมลองเอาไปจัดแล้วก็เอาไปทำดูนะสำหรับตัวละครตัวนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวเราปิดคลิปกันไปด้วยไฮไลท์การตีบอสสำหรับไลอาอีกรอบหนึ่งนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes still you're on my way fuck you bitch มาทีฟอกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงเพราะ